ก็จะทรงอย่างเงี้ยเนาะ
แต่ตัวเล็กมากเลยนะ นี่มาทำธุรกิจเหมือนกันจับธุรกิจขนต
ขนตา
ทำไม
า
ทำไมยิ้มแล้วแบบมันแบบยังไงไม่รู้มันเบี้ยวเออ
ตึง
ดูดิ
เบี้ยวๆอ่ะมันเบี้ยวๆอ่ะ
หน้า ไม่หน้าไม่เหมือนเดิมเลยอ่ะ
จัดฟันหรือเปล่าเปลี่ยนไปแซวน้องอีกน้องแม่กับน้องบ่น
ผอมลงหรือเปล่า
พอเถอะมุกกดแบบจัดฟันเนี่ย
พร้อม
พูดเลย แต่เขาก็เนี่ยเข้าใจแหละเขาก็ต้อง
เข้าใจแหละ
ตามนั้นนะคะ
คือคนอยู่วงการนี้มันก็
ต้องสวยขึ้น
สวยขึ้นดูดี
จริง
ใช่ดูพวกเราสิโหเมื่อก่อนพังอะตาย
ขึ้น พี่เนี่ยใหญ่ขึ้น
คือช่วงนี้แบบชุดสีดำก็จะเป็นเกาะอกกันนะคะเมื่อวานไม่มีใครมองหน้าดิฉันเลยนะคะพูดเลย
ค่ะ วันนี้ถ้าพี่ใส่ชุดนี้ไปรับรองไม่มีใครมองหน้าแน่นอน
ไม่เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นชุดการ่าสวยงามตามท้องเรื่องแต่วันนี้ท้องจริงๆอ่ะฉันเหมือนจะ
ตามท้องเรื่อง
กากระอ่วน
หรือพระอมใช่ไหม
ท้องแน่เลยพี่คีบ
ท้องกับใครอะพี่
เครียดเหมือนกันเนี่ย ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวเป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์นะคะ
พ่อใครอะพี่
เมา อ่ะ
ตาลึกเลย
รายการต่อไปรายการ
เช้าสายบันเทิง
ตามติดกับมือสาดน้ำกรด
ผมยาวสลวยเหมือนกันด้วยนะ
แซวเล่นพี่ปุ๋ยกับพี่เปิ้ลนะคะส่วนพวกเรารายการ
เมานะ ข่าวได้หนึ่งค่ะ
ลาไปโดนตบก่อน เจอกันใหม่
ไม่ลารับนะ
พรุ่งนี้ 7:00 นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะอ้วน
ค่ะ
ไปถึงไหนนะคะร่วมงานกับพลอยใช่ไหม
จริงจริงๆก็ปิดกล้องไปแล้วค่ะ ก็จะได้เลิก on air น่าจะเป็นปีหน้า เพราะว่าเหมือนจุ๋ยได้ข่าวจากพี่แอนแว่วๆมา เพราะล่าสุดเนี่ยไปเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่แอนแล้วพี่แอนก็บอกว่าน่าจะเป็นปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยมาลุ้นกันช่วงปีใหม่อะไรเงี้ยค่ะ
เตรียมรับฉายาเป็นนางร้ายป้ายแดงหรือเปล่าครับ
เออ นางร้าย
นางร้ายป้ายแดงนี่เป็นฉายาที่พี่แอนตั้งให้ในดาราการ์ตูนนะอะไรเงี้ยว่าแบบมาใหม่ในบทของนางร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะแรงแซงหน้านางร้ายแบบว่าคนอื่นไหมคะ
จริงๆถือว่ามันแต่ละละครเนี่ย character ของตัวร้ายเนี่ยมันก็จะแตกต่างออกไปอะค่ะอย่างของจุ๋ยเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดคือเขาไม่ได้ร้ายกับคนอื่นเลยนะแล้วก็รักลูกด้วยไม่เหมือนลำยองอะไรเงี้ยนึกออกปะคือรักลูกแต่ว่าไม่ร้ายกับคนอื่นแล้วก็ไม่ได้แบบเหมือนอยากที่จะมีเพศสัมพันธ์กับใครไปทั่วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะมีแค่เฉพาะคนเดียวที่เราต้องการจะจ้องทำร้ายก็คือตัวของนางเอกก็คือกระหลาดอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
กลัวไหมคะว่าพอละครออกไปแล้วปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยแฟนๆละครจะติดภาพนางร้ายแล้วจะหวนกลับมาเป็นนางเอกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ถามว่ากลัวไหมก็คือคิดว่าไม่น่ากลัวอะไรนะคะจริงๆแล้วบทบาทแต่ละบทบาทในที่ให้จุ๋ยรับเนี่ยก็คือน่าสนใจทุกบทบาทไม่ว่าจะเป็นนางเอกหรือนางร้ายหรือว่าเป็นตัวไหนก็แล้วแต่จุ๋ยคิดว่ามันมีความสำคัญของตัวละครแล้วก็ละครสมัยนี้ค่ะให้ความสำคัญกับตัวละครค่อนข้างเท่าเทียมกันอย่างที่เราเห็นตอนนี้ที่ดังๆเนี่ยทุกตัวละครเป็นที่รักของประชาชนหมดเลยดังนั้นถ้า การพัฒนาในการเล่นละครฝีมือในการเล่นละครถ้าเราตั้งใจจริงเราทุ่มเทจริงๆจุ๋ยคิดว่าคนดูเข้าใจและยอมรับได้
คิดว่าคนดูจะแบบหมั่นไส้ไหมคะตัวร้ายแบบเรา
คือถ้าหมั่นไส้หรือเกลียดนะคือแสดงว่าเราประสบความสำเร็จว่าแบบจากที่เราเคยเล่นบทดีมาตลอดพอมาเปลี่ยนเป็นคนไม่ดีอย่างเงี้ยแล้วเขาแบบเฮ้ยเรียก
เกลียดอ่ะ
เกลียดอ่ะเกลียดอ่ะไปตลาดแล้วแบบเฮ้ยทำไมร้ายจังเลยอะไรเงี้ยเราว่าอันนี้คือประสบความสำเร็จค่ะ
อ่ะเข้าข่าวเลยละกันล่าสุดมันเหมือนว่ามีคนเมาส์ว่าเราคบกับหนามเพราะว่าเหมือนแบบเป็นเพื่อธุรกิจให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนบอกว่าหนามคบเขาเพราะว่า
ไม่หรอกค่ะเพราะว่า จุ๋ยเองจุ๋ยก็ไม่รู้ว่าพี่หนามทำธุรกิจอะไรมาก่อนนะคะตอนที่เจอกันครั้งแรกอะไรเงี้ยค่ะก็เพิ่งมารู้ก็คือวันนั้นเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มันเป็นเรื่องของแบบ เขาเรียกว่าอะไรจังหวะมันพอดีด้วยในช่วงของการทำงานในช่วงตอนนี้ค่ะคงไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเอื้อธุรกิจต่อกันอะไรเงี้ยค่ะแต่ถามว่า ถ้าเกิดเขามีความคิดดีๆด้านธุรกิจอะไรเงี้ยเราปรึกษามันก็ได้เขาเองเขาก็ปรึกษาเราเรามีธุรกิจของเราเราก็ปรึกษาเขาแต่เหมือนต่างคนต่างทำธุรกิจมากกว่าต่างคนต่างโตมากกว่าแต่ว่าพร้อมที่จะช่วยเหลือกันค่ะ
แต่เหมือนที่เขียนแซวนี่ก็เหมือนแบบว่าเหมือนเขาคบกับเราเพราะว่าเราเป็นดาราจะสามารถช่วยโปรโมทบริษัทเขาเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ธุรกิจอะไร
อ๋อคงไม่น่าจะใช่
เป็นเรื่องการตลาดไป
ถือว่านะถ้าเกิดคบยิ่งเป็นนักแสดงดารายิ่งปวดหัวมากกว่าอีกนะคะในการที่จะต้องเป็นข่าวเป็นข่าวแล้วด้วยแล้วนิสัยจริงของพี่หนามเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อย อะไรกับใครเท่าไหร่ใช่แล้วก็จะแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่อายขี้อายไม่ชอบถ่ายรูปไม่ชอบอะไรทั้งสิ้นอ่ะสังเกต IG เขาก็ไม่ค่อยมีรูปเขามีแบบหนูแบบถ่ายแอบถ่ายบ้างอะไรเงี้ยเป็นถ่ายเผลอๆหรือว่าบางอันที่ถ่ายต้องจำเป็นจะต้องเหมือนช่วยเพื่อนโปรโมทอะไรเขาก็จำเป็นต้องเป็นหน้าเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะไม่ใช่จะเป็นดินฟ้าอากาศ
แล้วมีการพูดคุย มีพูดคุยกันถึงเรื่องธุรกิจอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ถือว่านะมันเป็นเหมือนจังหวะของอายุที่มันโตในเรื่องที่เราจะต้องทำงานให้มันมั่นคงนะคะพี่เขาเองเขาก็เป็นคนจริงจังการทำงานมากไม่เคยหยุดทำงานแม้แต่วันเดียวแม้แต่เสาร์อาทิตย์เนี่ยไปดูหนังยังรู้สึกว่า วันนี้แบบไม่ได้ทำงานอ่ะเสียใจอยากจะกลับไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเป็นคนที่แบบทุ่มเทการทำงานดังนั้นถึงไม่มีเราเขาก็เก่งอยู่แล้ว
พอมีข่าวแบบนี้เรามันจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของเราสองคนไหม
จุ๋ยก็เพิ่งรู้ข่าววันนี้นั่นแหละ
แบบเผื่อมันเป็นการ เป็นการตลาดไปจะแบบมากกว่า
จุ๋ยคิดว่ามันน่าจะเป็นโอกาสของแต่ละคนมากกว่านะคะที่จุ๋ยเองจุ๋ยเป็นนักแสดงนะตรงเนี้ยพอมี IG มีอะไรเงี้ยพอเราทำธุรกิจเราก็ได้มีโอกาสได้ขยายบอกว่าอย่างงู้นอย่างนี้เรามีเรื่องราวดีๆอย่างนี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยอ่ะเขาก็เหมือนสนใจมากขึ้นจุ๋ยว่ามันเป็นโอกาสที่เราได้รับมาจากการที่เราตั้งใจทำงานในวงการมากกว่าแล้วอยู่ๆก็มีเรื่องของกระแสโซเชียลเน็ตเวิร์กขึ้นมามันก็เป็นผลพลอยได้มากกว่าที่มันสามารถทำให้ทุกคนมีรายได้ค่ะ
พอมีกระแสมาอย่างนี้เขาจะเริ่มชินหรือยังคะพี่
ยังไม่เคยคุยกันเรื่องนี้นะคะไม่เคยรู้เพราะว่า จุ๋ยเองเนี่ยเวลาจุ๋ยช่วยเขาเนี่ยจุ๋ยคิดของจุ๋ยเองจุ๋ยทำของจุ๋ยเองจุ๋ยเห็นรูปนี้มันน่ารักจุ๋ยก็จะแบบแท็กให้หรือว่าจุ๋ยเห็นว่าอันนี้มันใช้งานได้ดีจริงๆจุ๋ยก็จะแท็กให้จุ๋ยจะแบบไม่ได้พร่ำเพรื่ออะไรค่ะแล้วเขาก็ไม่ได้มาไหว้วานอะไรให้ทำอะไรเงี้ยค่ะซึ่งจุ๋ยเองจุ๋ยก็ไม่ได้ไหว้วานอะไรเขาเหมือนกันดังนั้นคือเหมือนต่างคนต่างทำแต่อะไรที่เหมือนแบบเรารู้สึกว่าเอ้ยมันน่ารักจริงๆเนี่ยมันมาจากใจจริงๆมันไม่ได้มีการแบบว่ามาช่วยกันโปรโมทอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะ
มันไม่กระทบกับความสัมพันธ์ของเราไหมคะแบบจะเกรงไหม
ไม่ถือว่ามันดีนะที่เราทำงานแล้วเราตั้งใจทำงานแล้วมันเหมือนช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยค่ะแล้ว
การคบกัน
เราทำมาด้วยแบบอย่างพี่หนามเนี่ยเขาตั้งใจมากๆงานออกแบบที่เขาทำมาคือเราเห็นว่าแบบเขาทุ่มเทยังไงแล้วก็มีคนเหมือนที่อื่นๆอ่ะจ้างเขาทำมากมายเลยนะแล้วก็เหมือนชอบในผลงานเขาเราก็ดีใจ อย่างของเราเราประสบความสำเร็จเขาก็ดีใจเขาก็ชมว่าเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนเป็นให้กำลังใจกันและกันมากกว่าถือว่าอยากให้มองในเรื่องของ การทำงานและความตั้งใจทำงานมากกว่าไม่ได้มองว่าเฮ้ยเราใช้ชื่อเสียงมาหาผลประโยชน์อะไรเงี้ยเพราะว่าหลายๆคนทุกคนก็มีชื่อเสียงของตัวเองอยู่แล้วดังนั้นเขาก็สามารถทำด้วยตัวของเขาเองค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เจ้าหญิงแห่งวงการวิทยุ
น้องกีฟ happy สวัสดีจ้าทีวีพู
ยังไงคะสำหรับธุรกิจนี้ค่ะพี่บุโก
สำหรับครีมบำรุงผิวหน้านะคะภายใต้แบรนด์นะคะโดโรจิครีม by DJ บุโกะนะคะก็เป็นครีมบำรุงผิวหน้านะคะตัวแรกเลยนี่คือตัว Whitening Booster ค่ะไว้บำรุงผิวหน้าก่อนนอนตื่นเช้ามารองหน้าใสเด้งกระชับยกกระชับแบบพี่แน่นอนพี่ยืนยันนะคะอีกตัวหนึ่งคือเป็นกันแดดนะคะซึ่งเป็นตัวแบบสูตรใหม่เลยแบบ CC ครีมที่ส่วนผสมในนำเข้าจากต่างประเทศแน่นอนแล้วก็ได้รับมาตรฐาน GMP นะคะแล้วก็อย.เรียบร้อยแล้วไม่ต้องกลัวนะคะใช้แล้วรับรองสวยเด้งแน่นอน
จะได้เป็นเจ้าหญิงเลยไง
รับรองเป็นเจ้าหญิงแบบบุโกะนี่แหละค่ะ
พี่บุโกะคะอัปเดตนิดนึงเห็นบอกไปเที่ยวเกาหลีมาหรอเป็นยังไงบ้างพี่
ก็ ไปดูกลุ่มธุรกิจใหม่ๆเอาไว้ด้วยนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่า ปีหน้าอาจจะมีผลิตภัณฑ์ด้านความงามอีกสัก2ผลิตภัณฑ์เกิดขึ้นภายใต้แบรนด์โดโรธีครีมนี่แหละค่ะก็ไปดูส่วนผสมไปดูวัตถุดิบต่างๆที่เกาหลีรวมถึงที่บอกว่าไปดู เคล็ดลับความสวยความงาม
ไม่ได้ไปอัพหน้ามามีข่าวไปอัพหน้ามา
เนี่ย หลายคนถามว่าเอ๊ะไปเกาหลีกลับมาทำไมหน้าตึงๆหน้าดูอะไรขึ้นมาจริงๆแบบว่าอย่างที่บอกว่าเราบุโกะไปดูนะคะไปดูสถานที่เพราะว่าอย่างที่บอกว่า อนาคตอาจจะ มีเป็นแบบว่า จับมือนะคะกับทางผู้ใหญ่เนี่ยนะคะทำเกี่ยวกับคลินิกด้านความงามนะคะก็เลยก็อาจจะไปดูเรื่องคุณหมอไปดูเรื่องอะไรต่างๆนานาปีหน้าค่ะคงจะได้เห็นกันนะคะสำหรับเรื่องด้านความสวยความงาม ก็ไปดูค่ะแต่ก็ไม่ได้ไปเติมอะไรนะคะก็น่าจะเติมแต่อยู่เมืองไทยแล้วอะค่ะ
อาถามถึงกระแสข่าวนิดนึงเนาะว่าดีเจเก่าๆไปหมดแล้วเหลือแต่ดีเจหน้าใหม่ๆอย่างพวกพี่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างที่เรายังอยู่
คือจริงๆแล้วอย่างที่บุโกะบอกนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ของ ดีเจรุ่นใหญ่ๆนะคะบุโกะมองว่าอาจจะเป็นด้วยการทำงานมากกว่านะคะจริงๆแล้วเนี่ยเราก็พูดเลยว่า เราทุกคนเป็นพี่น้องกันอยู่ค่ะแล้วก็ยังกลับมาร่วมงานได้ที่ได้เหมือนเดิมนะคะอาจจะ ย้ายไปทำที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็บุโกะว่าก็โอเคนะคะเป็นการแลกเปลี่ยนกันความสามารถบุโกะว่าอยู่ในวงการเดียวกันก็สามารถไปที่นู่นที่นี่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยู่ที่ตัวบุคคลด้วยว่าถ้าเกิดสมมติว่าไปทำแล้ว happy บุโกะว่าก็โอเคนะคะกับอีกหนึ่งเรื่องที่ถามว่ามีแต่ดีเจรุ่นใหม่ๆอยู่กับที่เอทามนะคะบุโกะว่า ดีเจที่อยู่รุ่นเราคราวเดียวกันเนี่ยก็จะมีพี่นุ้ยบุโกะพี่ต้นหอมอะไรเงี้ยพี่มดดำก็ยังอยู่นะคะไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็ยังอยู่นะคะก็
ยัง happy ดีอยู่ไหมพี่
ปีหน้ามีชื่อเขาอยู่ค่ะบุโกะยืนยันตรงนี้นะคะ
ในผังใหม่
ในผังใหม่บุโกะเห็นแล้วค่ะว่ามีพี่มดดำอยู่กับบุโกะนี่แหละค่ะก็ยังไม่ไปไหนยังยืนยันนะคะ
ไม่มีหวั่นๆกลัวบ้างเหรอว่าวันหนึ่งรายชื่ออาจจะหายไปอะไรอย่างเงี้ยหายไปค่ะพี่บุโกะ
จริงๆแล้วเนี่ยบุโกะว่ามันเป็นยุคมากกว่านะคะเรื่องว่ากลัวไหมตอนนี้บุโกะพูดเลยว่า เราไม่ได้กลัวตรงจุดนั้นแล้วเนาะแต่ว่าบุโกะมองว่าถ้าเกิดสมมติว่าวันหนึ่งถ้าเราไม่ทำงานที่เรารักเนี่ยเรารู้สึกมันคงจะแบบรู้สึกแบบเอ้ยทำไมเราไม่ทำงานที่เรารักอาจจะดูแบบว่าโหวงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยก็ยังมีรายชื่ออยู่น้องก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอย่างเงี้ยนะคะ
เมาส์ไงแบบเอ๊ะกลัวเฟดจากที่นู่นหรือเปล่าเลยต้องมาทำธุรกิจหลายๆอย่าง ทั้งครีมทั้งอะไรอย่างเงี้ย
บุโกะมองว่าดาราหลายๆคนเนี่ยต้องมีธุรกิจ support ค่ะจริงๆแล้วเราทุกคนเนี่ยนะคะอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยนะคะอย่างบุโกะก็บอกได้เลยว่าเราไม่ได้มาเป็นพระเอกนางเอกเราก็เป็น เล่นละครก็เป็นตัวสร้างสีสันนะคะแล้วก็ทำงานพิธีกรบุโกะเน้นด้านพิธีกรดีเจอยู่แล้วนะคะก็ถามว่ากลัวไหมบุโกะไม่ได้กลัวนะคะแต่ว่าธุรกิจที่เราทำมาเพื่อ support อาชีพดีเจมากกว่าค่ะบุโกะมองว่าอะไรที่มันสร้างรายได้ให้กับเราและได้เงินเนี่ยบุโกะจะทำค่ะบุโกะเป็นคนที่ ขยันอยู่แล้วที่บอกว่าเป็นคนที่ ค่อนข้างทำทุกอย่างตั้งแต่เด็กๆแล้วรู้ตั้งแต่กิฟรู้จักกับพี่มานะพี่ก็ทำอะไรมาหลายอย่างเนาะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อายหรือว่าเราไม่รู้สึกว่าเราจะต้องแบบถ้าวันหนึ่งเรา fade ไปแล้วนะคะ พี่มองว่ามันเป็นธุรกิจค่ะเพราะฉะนั้นธุรกิจเราสามารถทำได้ในขณะที่เรายังมีชื่อเสียงอยู่ค่ะ
ได้พี่โกะฝากนิดนึงค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์
ยังไงบุโกะฝากด้วยนะคะสำหรับครีมบำรุงผิวหน้าของบุโกะนะคะภายใต้แบรนด์นะคะโดโรธีครีม by DJ บุโกะนะคะบุโกะไม่ได้ถูกจ้างมาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะแต่เป็นพรีเซนเตอร์ brand ambassador แล้วก็เป็นเจ้าของเองแล้วก็ก่อนที่ครีมเนี่ยจะออกมาวางสู่ท้องตลาดบุโกะใช้เองด้วยนะคะ
รวยเองด้วยค่ะ
สาธุสมพรปากค่ะคุณน้องค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ อีกนิดนึงสวัสดีค่ะไม่เจอกันนานนะ
ใช่
เป็นยังไงบ้างธุรกิจสำหรับขนตาของเราค่ะตอนนี้เบเบ้
โอเคเลยค่ะ ค่อนข้างที่จะอยู่ตัวแล้วอะค่ะ
ตอนนี้ลูกค้าแบบมีฐานลูกค้าใหม่ๆเพิ่มขึ้นอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ก็สำหรับลูกค้าขนตาปลอมก็จะมีคนที่แบบเพิ่งเริ่มใช้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันในช่วงนี้เพราะว่าหาซื้อได้ง่ายด้วย แล้วก็หลาย ๆ คนก็ให้ความสนใจเรื่องของความสวยความงามเรื่องของตาวิ้งวิ้งอะไรมากขึ้น
สำหรับธุรกิจนี้ค่ะบอกว่าสามารถแบบเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตของเราได้นี่ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ ก็ขายทาง Instagram นะคะ @tutu_bybebe ค่ะ
เป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับตอนนี้อะไรเงี้ยค่ะดีขึ้นกว่าเดิมไหม
ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ดีขึ้นกว่าเดิมใช่
ก็ขายได้เรื่อยๆทำกับใครบ้างตอนนี้
ใช่ พี่สาวค่ะหลักๆเลยคือพี่สาวเป็นคู่คิดช่วยกันทำทุกอย่างลงมือทำทุกอย่าง แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ช่วยด้วย คือเป็นธุรกิจครอบครัว
แล้วอย่างนี้แบบจะแบบมีขยายตลาดมีอะไรอย่างนี้บ้างไหมเพิ่มกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
มีแน่นอนค่ะยังไงก็ไม่ได้อยู่กับที่แน่นอนก็อยากที่จะ active ไปเรื่อยๆนะคะอาจจะมีการ add product line อันใหม่ๆอะไรอย่างงี้ขึ้นมาในอนาคต
ปีหน้าเราจะได้เห็นแบบอะไรที่แบบใหม่ๆกว่านี้บ้างไหมสำหรับธุรกิจของเบเบ้
มีแน่นอนค่ะ
ก็ยังเป็นเจ้าแม่นักธุรกิจเหมือนเดิม
ก็ <laughs> อยากจะเป็น
ทำการตลาดเองแม่เลยเองทุกอย่างเลย
ทำทุกอย่างเองค่ะแต่ก็อยู่ในทุนที่แบบที่เราพอจะทำได้นะคะไม่ได้อยากจะให้ใหญ่โตไม่ได้มีการลงทุนอะไรเยอะแยะค่ะ
แล้วอย่างนี้มีเวลาเหรอสำหรับละครที่เราต้องถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีอยู่แล้วเพราะว่าเป็นออนไลน์ งานออนไลน์เนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราสามารถทำได้ทุกที่ตอบลูกค้าได้ทุกที่เพราะว่าอย่างอยู่กองละครเราไม่ได้ทำงานตลอดแบบไม่ได้ถ่ายทุกฉากอะไรอย่างนี้อยู่แล้วมันมีเวลาพักเวลาที่เรารอเข้าฉากเราก็สามารถทำของเราได้
อันนี้เราไปรับมาเองเลยใช่ไหมสำหรับขนตา
ใช่ค่ะคือไปดูไปเลือกไปแบบบอกผู้ผลิตอะไรเองว่าเราอยากจะได้แบบไหนแบบไหนให้มันเป็นแบบของเราค่ะ
ปีหน้าน่ะธุรกิจใหม่ๆจะได้เห็นแน่นอน
ได้เห็นแน่นอนนะคะทั้งเรื่องของขนตาก็อาจจะมีขนตาที่แปลกแหวกแนวมากขึ้น
วานงานจัดขึ้นที่พาราไดซ์พาร์คศรีนครินทร์นะนี่ไงนี่ไงนางก็มาแบบเห็นไหม รู้งานตอนนี้เป๊ะอยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูการงานนี้ก็เรียกว่าสวยตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลย
ค่ะ
ดาราและนางแบบของเราด้วยค่ะและถือได้ว่าเป็นการเปิดงานอย่างเป็นตัวแทนจากทางผู้สนับสนุนของเราค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวแทนจากคิวรอนนะคะตัวแทนจากเอิร์ธแล้วก็ตัวแทนจากออฟฟิศนั่นเองค่ะลำดับต่อไป นะคะเป็นคิวถ่ายภาพนะคะอยากขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านผู้บริหารของเราค่ะนะขึ้นถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีชนค่ะ ต่อไปค่ะขออนุญาตเรียนเชิญคุณอรดาวิทยาวิรานนท์ค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัทโนเบิลคอสเพอร์จำกัดค่ะ และอีกหนึ่งท่านค่ะขออนุญาตเรียนเชิญคุณพิธาริมเจริญรัตน์นะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทซีโอพีฟู้ดจำกัดค่ะขึ้นถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่รำนะคะที่เข้าร่วมนะคะซึ่งถือได้ว่า มาพร้อมความสวยความงามรวมถึงเรื่องของ ซึ่งสำหรับใครที่ สนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนนะคะเราก็มีตามบูธกิจกรรมทุกตัวเลยค่ะ
นะคะแต่ละคนก็ตอนนี้ดาราก็ทำธุรกิจกันค่อนข้างเยอะเนาะนะคะก็แต่ละคนก็มีจุดขายของตัวเองนะคะอาเบเบ้ก็ขนตา
เวลา
คุณปุ๊กโกะก็เป็นครีม
ครีมใช่ทำกันอลังการตอนนี้ทำดีเจอกเอกกี้อะไรคือทั้งนั้นแหละทำกันมาแบบได้หาแบบ
ทุกคนทำแบบ ธุรกิจ
แต่เขาก็โปรโมทง่ายเพราะว่าเขาเป็นดาราด้วยไง
ค่ะ ใช่นะคะช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักเบรกกันก่อนนะคะช่วงหน้าเดี๋ยวค่อยมาคืนเครงกันต่อสำหรับคอนเสิร์ต
ใช่เป็นแนวแบบร็อกร็อกบ้างนะร็อกร็อกเปลี่ยนสไตล์บ้าง
เปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนว